คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
คือตอนนี้นะพี่อยากจะขอเตือนทั้งสองข้าง
ค่ะ
ที่ เลือกคุณชัชชาติและไม่ได้เลือกคุณชัชชาตินะคะ
อืมค่ะ
ที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเวลาเนี้ย กำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรด้วยกันทั้งคู่
อืมค่ะยังไงคะอาจารย์
คนที่เลือกคุณชัชชาติ ถ้าใช้สำนวนสมัยนี้ก็คืออวยไส้แตก
<chuckles>
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบกันนายกบางวันนายกอยู่8 ปีชัชชาติอยู่เดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะค่ะ
นะ จริงๆแล้วคุณชัชชาติไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเขายังกกต.ไม่ได้รับรองเลย
อาใช่
แต่คุณชัชชาติเขาก็โผล่ไปตรงนั้นโผล่ไปตรงนี้
อา
แล้วสื่อมวลชนก็จะไปถ่ายทำ
ค่ะ
นะกริยาท่าทางเขา
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์เขาก็ทำให้เขาได้แสดงวิสัยทัศน์
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรกับการแสดงวิสัยทัศน์สำหรับตัวคุณชัชชาติเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่คนที่เลือกเขานะ่ะ ทำไมอวยไม่ดูตาม้าตาเรือ
<chuckles>
ใช่ไหม บางอย่างมันก็เป็นผลงานที่คุณอัศวินทำไว้
อ้อเออ
บางอย่างก็เป็นผลงานของรัฐบาลที่ไม่ใช่ท้องถิ่น
ค่ะ
แต่คุณชัชชาติเดินไปตรงไหนอวยกันหมด
อ
งานใครืเป็นงานใครก็ไม่รู้แหละ
ม อื ม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคุณชัชชาติยังไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
แต่ตอนนี้แกรอการรับรองแกก็มีเวลาในการที่จะไปตรงนั้นตรงนี้
อาใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
เหมือนไปดูก่อนใช่ไหมคะอาจารย์เหมือนอืม
พอไปปั๊บสื่อมวลชนก็ ไปหลายสิบแล้วก็สัมภาษณ์
อา ใช่ค่ะ
คุณชัชชาติก็แสดงวิสัยทัศน์
อาใช่
ไอ้การที่คุณชัชชาติแสดงวิสัยทัศน์นั้นไม่เสียหายแต่มันเสียหายตรงที่คนอวยเนี่ยไปมองการไปตรงนั้นตรงนี้ว่าเป็นผลงาน
ค่ะ อืมอันนี้ไม่ถูกอืม
ไม่ถูกแล้วมันจะทำให้คนเกิดอาการหมั่นไส้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
และยิ่งหมั่นไส้เท่าไหร่ก็การจับผิดก็จะเยอะขึ้นเท่านั้น
อืม
อุ้ยเหมือนถ้าเกิดมีใครชมใครว่าสวยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราหมั่นไส้เนี่ย
อืม
เราก็จะบอกแต่จมูกนี่ฉันว่าเขาทำนะ
<chuckles> เราจะเริ่มหาข้อติใช่ไหมคะ
เวลาเขายิ้มเนี่ยเขาปากเบี้ยวนะเธอ
อืมอืมอืม
สูงก็จริง แต่ก้นแฟบมากอะไรเงี้ย
เออเออ ต้องหามาจนได้อืม
ใช่ไหม ถ้าเราไม่หมั่นไส้เราก็จะไม่หาสิ่งเหล่านี้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอเราหมั่นไส้ปั๊บเนี่ยมันก็จะหาสิ่งเหล่านี้ งั้นคนที่อวยคุณชัชชาติแบบไม่ดูตาม้าตาเรือที่เราใช้คำว่าอวยไส้แตกเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้ช่วยคุณชัชชาติแต่เขาทำลายคุณชัชชาติ
อื ม
นะ เอาพอประมาณเถอะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อะไรที่คุณชัชชาติไปสานต่อก็ให้พูดว่าสานต่อ
อืม
อย่าไปพูดว่าเป็นผลงาน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็งานระดับชาติกับงานระดับท้องถิ่น มันก็เป็นคนละเรื่องกัน
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่านายกอยู่มา8 ปีไม่มีอะไรคุณชัชชาติมาเพียงไม่กี่วันมีนู่นมีนี่ต่างๆนานา
อืมอืม มันก็เป็นงานคนละส่วนกันอืม
ไม่ดี ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มคนที่ไม่ได้เลือกเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่าไปจ้องจับผิดเขาจนมากเกินไป
อืม
คือเรารู้ล่ะ ว่าไม่ได้เลือก
ค่ะ
ไม่ชอบ
อา
ใช่ไหมผิดหวังอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้สึกที่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆแต่ไม่ว่าจะผิดหวังหรือไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันตามความจริงเชิงประจักษ์เถอะ
อืมอืมค่ะ
อย่าไปทำในลักษณะของการ ต่อว่าต่อขานประชดประชันแดกดันจนกระทั่ง
อืมอืมใช่ๆ
มันจะเข้าข่ายที่แพ้ชวนตี
ค่ะอืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องแรกเลยเนี่ย เรื่องป้ายหาเสียงเขาที่ทำกระเป๋าได้เนี่ย นะคะ
ค่ะ ค่ะ
กกต.เขามีอำนาจเขามีกฎหมายรองรับการทำงานของเขา
ค่ะ
ก็ให้กกต.เขาทำงานไป
อืม
นะคะ
ค่ะ
คุณศรีสุวรรณเขาก็ฟ้องแล้ว
ค่ะ
นะคะ คนอื่นก็ไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องพยายามไปชี้นำ
อา
เหมือนคนที่ชี้นำคดีแตงโมแล้วก็กดดันตำรวจอยู่ทุกวันเนี้ย
อืมอืม
ก็ถ้าเกิดคุณศรีสุวรรณเขาฟ้องแล้วเรื่องก็เข้าสู่กระบวนการแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ให้กกต.เขาทำหน้าที่ไป
เออเขาก็มีขั้นตอนในการทำงานของเขาเนาะ
ใช่
ค่ะ
แต่เราประชาชนเนี่ย เราไม่มีอำนาจใดๆ
อืมอืม
เราก็ติดตามดูการทำงานของกกต.เขา
ค่ะ
อย่าให้คนเข้ามาว่านี่พวกที่แพ้ชนตี
อืมใช่
นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็มีกระแสออกมาแล้ว
อืม
ว่า ก็ต้องกกต.จะกล้าเหรอในการจะไม่รับรองผล
อื
จากที่คนเลือกเป็นล้านล้านคำพูดนี้ก็ออกมาแล้ว
ม อื มค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่า ก็ขอให้ยึดหลักรัฐศาสตร์ก็แล้วกัน
ค่ะ
คือถ้ายึดหลักนิติศาสตร์ว่ากันตามตัวบทกฎหมาย
อืม
แล้วเกิดให้คุณชัชชาติผิดขึ้นมาบ้านเมืองจะวุ่นวาย
อืมๆอืมค่ะอืม
คำว่ายึดหลักรัฐศาสตร์ก็คือว่าจะตัดสินอะไรยังไงก็ขอให้ดูผลลัพธ์ด้วยว่ามันจะส่งผลต่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองหรือไม่อย่างไรมันก็มีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ส่วนฝ่ายที่ไม่ชอบก็ได้เหรอกฎหมายก็คือกฎหมายเมื่อทำผิดกฎหมายก็คือทำผิดกฎหมาย
<chuckles> เออๆ
คนจะเลือกมามากน้อยแค่ไหนผิดก็คือผิดเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอืม
มันเริ่มเป็นกระแส
อ๋อ
ที่มันเป็นความขัดแย้งแล้วไง
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มถามกันแล้ว ถ้าเกิดคุณชัชชาติหลุดเนี่ย เบอร์ 2 ดร.เอขึ้นมาเลยไหมหรือว่าเลือกตั้งใหม่
อืม อืม
บางคนก็บอกไม่มีเรื่องการเลื่อนเนี่ยไม่มีต้องเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้ยเลือกตั้งใหม่ก็เสียดายสตางค์
อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นใบเหลือง ไม่ใช่ใบส้มใบแดงใบดำเนี่ยนะ
ค่ะ
เลือกตั้งใหม่เนี่ยนะคุณชัชชาติก็ยังคงลงได้ถ้าเขาได้ใบเหลือง
ค่ะใช่
และถ้าเขาลงได้เนี่ยเราก็ดูคะแนนของคู่แข่งเขาสิ สมมุตินะนี่พี่สมมติรอบนี้สลิม4เบอร์เนี่ยตกลงกันได้ว่าเราจะลงเพียงคนเดียว
อืม ค่ะ อืม
นะ จะเป็นคนเก่าหรือจะเป็นคนใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย แต่ไม่เอาละ4คนแย่งคะแนนกันเนี่ย
ค่ะ
ลงคนเดียวสู้กับชัชชาติไปเลยเนี่ย
อา
มันก็ยังแพ้อยู่ดีอ่ะ
ใช่
แล้วเราจะเสียเงินเลือกตั้งไปทำไม
อืมๆ
ถ้าเกิดจะเสียเงินเลือกตั้ง มันจะคุ้มก็อีตรงที่ว่า คุณชัชชาติไม่ได้ใบเหลืองแต่ได้ใบส้มใบแดงที่เขาลงอีกไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้สำหรับอันนี้พี่ไม่รู้กฎหมายนะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่ายกฟ้อง
อา
พี่ว่าเขาไม่ได้มีความผิดเพราะว่าถึงแม้ว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะเอาไปทำกระเป๋าได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ว่าในการหาเสียงก็ไม่เคยพูดเลยว่า
ใช
เขาจะยก่ป้ายเขาให้คนเอาไปทำกระเป๋า
ใช่อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะสู้ด้วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์ในการทำให้ป้ายนั้นรีไซเคิลได้ไม่กลายเป็นขยะ
อืมๆ อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาหลุดแต่ถ้าเขาไม่หลุดพี่ก็คิดว่าแค่ใบเหลือง
อืม
ไม่ใช่ใบส้มใบแดง
ค่ะ
ถ้าเป็นใบเหลืองก็แปลว่าคุณชัชชาติลงได้อีก
อื มๆ
แล้วเมื่อคุณชัชชาติลงได้อีกเขาก็ชนะอีกแล้วเราจะเสียเงินเลือกตั้งสองรอบไปทำไม
นั่นน่ะสิเออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่บอกอย่าไปพึ่งไปติเขาอย่างเช่นเขาบอกว่าจะเอาสายไฟลง100 วันเนี่ย
อา ค่ะ
บางคนนับแล้วอะ
อืม
เหลือเท่านั้นวันนะ
<chuckles> เดี๋ยวเขายังไม่เริ่มทำงาน
เขายังไม่ได้รับรอง
<chuckles>
อย่าเพิ่งนับหนึ่ง่
ใช
เดี๋ยวมันจะว่ากลายเป็นว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเราเคยพูดถึง
นั่นน่ะสิคะนั่นน่ะสิ
พรรคการเมืองว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ฝ่ายค้านแต่คุณเป็นฝ่ายแค้น
อืม อาโอ้เดี๋ยวจะใช่เดี๋ยวจะกลายเป็นฝ่ายแค้นไป
คุณแค้นที่คุณไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ให้ได้ใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไอ้นู่นก็ติเขาไอ้นี่ก็ว่าเขาเนี่ยนะคะระวังเธอจะโดนด่าว่าก็ไม่เห็นจะต่างกันเลย
อา อืมใช่ๆ
พอแพ้แล้วก็ไม่ใช่ฝ่ายค้านเป็นฝ่ายแค้นเหมือนกันเลย
ใช่ๆค่ะ
นะ นั้นพี่อยากจะให้
อืม
ติดตามดูเมื่อเขาได้ เข้ามาทำแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเขาเข้ามาทำแล้วเนี่ย อันนี้พี่เชื่อเลยนะ
ค่ะ
มันต้องมีสิ่งที่เขาทำได้และทำไม่ได้
อา ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ไอ้ที่ทำได้ก็ชื่นชมไป ที่ทำไม่ได้ก็ต้องฟังเหตุผลเขา
อืม
นะว่า ทำไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะ
งบประมาณไม่มี
อืม
กฎหมายไม่เอื้อให้ทำ
ค่ะ
หรือต้องบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นหน่วยงานอื่นไม่เอาด้วย
ค่ะ
อะไรอย่างเช่นสายไฟฟ้า100
อืม
วันเนี่ย
ค่ะ
ถ้ากฟน.เขาบอกว่าทำไม่ได้หรอก100 วัน
อืม
ทีนี้เมื่อเขาอธิบายเหตุผลแล้วมันก็มีอยู่ว่า เรารับฟังเหตุผลเขาหรือเราไม่รับ
ค่ะ
นะ
อา
สำหรับพี่เนี่ย อันนี้สำหรับส่วนตัวพี่นะ
ค่ะ
พี่จะดูว่าเมื่อเขาทำไม่ได้ จะสันนิษฐานว่า เขาไม่รู้จริงสัญญา
อ
หรือ
ื ม
เขารู้อยู่ว่าทำไม่ได้แต่ก็ยังสัญญา
ค่ะ โอ้แล้วอันนี้เราจะมองยังไงอะคะอาจารย์
พี่ก็โพสต์ไปใน Facebook ว่า
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่รู้แล้วเราสัญญา
ค่ะ
เราจะเรียกเขาว่าเขาเป็นคนอะไรพี่ไม่บอก
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปคิดกันเราเอง
อืมๆ
นะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่า อุ้ยควรจะรู้ นะ ว่าหลักการในการทำรายการวิทยุเป็นยังไง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วอุ้ยไม่รู้
อืม
ถ้าเกิดพี่เป็นคนปากจัดพี่จะด่าอุ้ยโง่แล้วมาทำทำไมเนี่ย
อืม โอ้ใช่ ก็ประมาณนี้แหละอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอุ้ยควรจะรู้แต่อุ้ยไม่รู้พี่ก็จะด่าอุ้ยแบบโง่แล้วมาทำทำไม
อา อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่สมมติว่าถ้าเกิดอุ้ยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการจัดรายการวิทยุ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อุ้ยทำผิดทั้งที่อุ้ยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อื ม
มันควรจะทำอย่างไร
สิ่งนี้มันไม่ควรอา
สิ่งนี้มันไม่ควรอุ้ยรู้อยู่
อา
แต่อุ้ยก็ยังทำ
ค่ะอืมอืม
นะ อุ้ยพูดว่า อุ้ยสัญญาว่าเดี๋ยวอุ้ยจะเอาเรื่องนั้นมาทำรายการ
อื
นะ
มๆค่ะ
เอา sex content มาทำรายการ
ค่ะ
ทั้งที่อุ้ยก็รู้ว่า sex content เนี่ยมันผิดกฎหมาย
ค่ะ
แต่อุ้ยต้องการดึงให้คนมาฟังอุ้ยเยอะๆอุ้ยจะบอกว่าพรุ่งนี้อุ้ยจะทำ
อื มๆๆ
sex content
อา
รู้อยู่ว่าทำไม่ได้แต่ไปสัญญาจะเรียกอุ้ยว่าอะไรดีอ่ะ
ค่ะ เออ <chuckles> นั่นน่ะสิอืม
จะเรียกซุงแหลไหม ใหญ่กว่าตอหน่อย
<laughs> โอ้ เรียกสูงเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อา อุ๊ยก็จะบอกว่าเฮ้ยรู้เท่าไม่ถึงการณ์อย่างเงี้ยอาจารย์
พี่ว่าอย่าไปพึ่ง ไม่รู้ล่ะถ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็อันแรกไง ใช่ไหม อุ้ยรู้เท่าไม่ถึงการแล้วอุ้ยมาทำนี่อุ้ยโง่นะพี่ก็ต้องด่าอุ้ยแบบนี้
อื มๆๆอา
แต่ถ้าพี่ถามอุ้ยบอกรู้ไหมเนี่ยมันทำไม่ได้รู้ค่ะ
ค่ะ
เอาแล้วรู้แล้วพูดไปบอกกับผู้ชมทำไมว่าจะทำ
อา
ก็จะอยากจะดึงให้เขามาฟังรายการเราเยอะๆไงคะ
อ้อเรียกเรตติงไงอืม
แล้วทำไม่ได้เป็นสัญญานี้จะให้พี่เรียกอุ้ยว่าอะไร
เออ อื
ปลูกไร่สตรอเบอรี่ไว้เหรอ
มๆ <laughs> อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขาสัญญาว่าจะทำแต่เขาทำไม่ได้เราก็ดูเหตุดูผล
ค่ะ ค่ะ อาฟังก่อน ค่ะ
ถ้าหากเหตุผลของเขาที่อ้างมาฟังได้
อืม
เราก็ยอมรับและก็เข้าใจ
อื มๆๆค่ะ
แต่ถ้าเราฟังไม่ได้เราก็ต้องตำหนิด่าทอต่อว่ากันอย่างสุภาพ
ค่ะ อา
และในขณะเดียวกันก็อย่างที่พี่บอกสำหรับพี่พี่จะพิจารณาสองข้อ
ค่ะ
คุณสัญญาอย่างนี้เพราะคุณไม่รู้เหรอว่ามันทำไม่ได้
อืม อืม
ถ้าหากว่ามันทำไม่ได้แต่คุณไม่รู้ พี่ก็จะมองคุณอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคุณรู้แล้วมันทำไม่ได้แต่คุณยังสัญญา
ค่ะ
พี่ก็จะมองคุณอีกแบบหนึ่งอย่าว่าพี่ไม่ได้นะ
อา เออ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องติดตามดูการทำงานเขาต่อไป อืม
แต่ก็พี่ก็คุยกับเพื่อนๆนักวิชาการด้วยกันนะ
ค่ะ
เราใจดีมากเลยนะถ้าเป็นครูเนี่ย
อืม
214 ข้อถ้าเกิดทำถูก40 ข้อเราให้ผ่าน
ค่ะ
210 กว่าข้อในเวลา4 ปีอุ้ยมันทำไม่ได้
อืมอืม
มันไม่มีทาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพอถึงเวลา4 ปีครบ เขาทำได้สัก40 เรื่องเนี่ย
อ
แล้วมีคนมาถามพี่ว่าผ่านไหม
ืม อื
พี่บอกโอ้
ม
เรื่องที่เขาสัญญา200 กว่าข้อถ้าทำได้40 ข้อพี่ถือว่าผ่านนะ
อืมโอ้โฮใจดีมากนะเนี่ย40ข้อ
โอ้ยก็
<chuckles> ยังไม่
น้ำไม่ท่วมโอเคการจราจรไม่ติดขัด
ค่ะค่ะ
จัดการขยะได้เป็นที่เรียบร้อยอะไรพวกนี้นะคะ
อืมอืมอืมค่ะ
มันก็มีบางข้อ ที่เราคิดว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาเรียงระดับความสำคัญเป็น
อืม
ด้วยงบประมาณที่จำกัดในเวลาที่จำกัด ก็เรียงลำดับ
ค่ะ
สิ่งที่ มันน่าจะต้องรีบทำก่อน
อา อา
เพราะมีความสำคัญ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่บอกอะ ถ้าเรียงลำดับเป็นและทำ40 ข้อที่ควรทำเป็นเบื้องต้นเนี่ย
อื มๆ
เอาไปเลย
ก็ให้ผ่านอืมก็ให้ผ่านอาค่ะ
ผ่าน ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฝ่ายอวยก็อย่าอวยไส้แตก
อา ฝ่ายแช่งก็
ฝ่ายที่ไม่พอใจก็อย่าไปจับผิด
เออๆ
เอาเป็นว่าอะไรที่มันไม่ดีจริงๆเป็นเชิงประจักษ์ว่าเลย
ค่ะ
แต่อย่าไปพึ่งนับวันตอนนี้เขายังรับการรับรอง
อื มๆ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะใจเย็นๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขา
ให้เราเป็น คนตรวจสอบไม่ใช่เป็นฝ่ายแค้นนะโอเคจ้ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา สภาความคิด